รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
ประหาร
ล่าสัตว์เผา ล่า ข้าแต่ข้าแต่ข้า
เฮ้ยหยุด หยุด เอาไปประหาร
โอ้ท่านเปายิ่งเต้นไม่เข้ากันอยู่
เดี๋ยวก่อน ท่านเปาอยู่ๆจะมาประหารพวกเราเรื่องอะไรฮะรู้สึกว่าทักนี้ท่านจะบ้าอำนาจเกินไปแล้วนะเอะอะก็จะประหาร
เราไม่ได้บ้าอำนาจแต่ว่าเรารำคาญพวกเจ้า ล่าเริงบันเทิงกันเหลือเกินนะฮะนี่ศาลไขฟ้องรู้ไหม
ก็รู้แล้วครับท่านเปาแต่วันนี้มันเป็นวันสำคัญที่เราจะต้องเฉลิมฉลองครับท่านเปา
วันสำคัญอะไรฮะ
วันนี้มันเป็นวันสำคัญวันครบรอบ 23 ปีของศาลไข่งงของเรา
ไข่ฟง
นั่นแหละ
ใครงงไม่มีใครงงมีแต่ท่านหนึ่งงง
ใช่ไข่ฟง
ครบรอบ 23 ปีแล้วนี่ เราก็ทำแต่งานจนลืมเรื่องเหล่านี้ไปเลย
ใช่เป็นเพราะท่านใต้เท้าห่วงแต่ตัดสินคดีจนลืมวันลืมคืนแล้วใต้เท้า
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันวันนี้ปิดศาลฉลองกันสักวัน
เย้พวกเราจะได้ไปเที่ยวหอนางรมแล้ว
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ปิดฉลองกันในศาลก็พอ
ใช่ก็ไปไม่ได้หรอกเพราะว่าใต้เท้าเพราะว่าหมาฮั่นได้เตรียมโชว์มาเฉลิมฉลองให้กับใต้เท้าแล้ว
โชว์อะไรเหรอ
เป็นคณะสิงโตจากตลาดภูท่านใต้เท้า
ใครเป็นหัวหน้าคณะ
คุณจ๋องแจ๋งลงเจ
งั้นก็เอามาโชว์กันเลย
เอาแล้วคณะสิงโตมา
ดัง
ตลาดภู
ใช่ของเขาเลยอันดับหนึ่ง
จ๋องแจ๋งลงเจที่เลี้ยงก๋วยจั๊บ
ถูก ขนมจีนเขาก็เลี้ยง เดี๋ยวดูนะเขาจะปีนเก็บดอกเหมย หัวสิงโตนี่หัวแล้วเป็นแสน นี่ไงจะกระโดดเก็บดอกเหมยแล้ว
โอ้ตื่นเต้นหวาดเสียวหวาดเสียวตื่นเต้น
เอา หางไม่กลับตัวแล้วเหรอ เวียนหัวสิ
โอ้ยอะไรเนี่ย
อ้าวสิงโตไปไหนแล้วล่ะไต่เท้า
ไปเย็บขามั้งเมื่อกี้ ขาหน้าขาดไปแล้วนี่ใครเนี่ยนะแปะยิ้มเนี่ย
เอานี่ทำอย่างนี้ไม่ไหวไม่ได้แล้ว
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเอาไปประหารเลยดีกว่าไป
ท่านจะทำอย่างนี้
อะไรเนี่ยอะไร
นึกว่าใครท่านตู้เหยินเหยินนี่เอง
ใช่แล้ว
ไม่ต้องพิธีเยอะหรอกลุกขึ้นได้
ขอพระทัยใต้เท้า เมื่อกี้ท่านจะสั่งประหารใครเรื่องนี้ข้าไม่เกี่ยวนะข้าแค่มา entertain ให้ท่านได้สนุกสนานกันแค่นั้นเอง
ใจเย็นๆก่อนท่านตู้เหยินเหยินข้าไม่คิดว่าเป็นท่านเอ๊ะ แต่ว่าไม่เป็นไรเรางดโทษประหารให้เจ้าคนเดียวก็แล้วกัน แต่ว่า เจ้ามาทำไมเนี่ยแล้วมาคนเดียวอย่างนั้นหรือ
ข้ามางานท่านทั้งที มันต้องยิ่งใหญ่
ถูก
สมกับเกียรติของท่าน ข้ามาแสดงความยินดีวันนี้ข้ามีโชว์มาให้ท่านได้ชม
โชว์ชุดเล็กหรือแบบไหนแบบนี้หรืออะไร
เป็นโชว์ชุดใหญ่อลังการ
ชุดใหญ่ชุดเล็กไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน
ชุดใหญ่เท่าไหร่
70
ชุดเล็กล่ะ
70
ทำไมราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันเปลี่ยนแต่ชุด
อ๋อ สีดำสีแดงสีเหลือง
เปลี่ยนแต่สีไป วันนี้เมียของข้าทั้งสองพร้อมด้วยสาวใช้
โชว์
วันนี้จะมาโชว์ให้ท่านเปาได้ดูกัน
เชิญเลย
เชิญชมโชว์ณบัดนี้ เชิญท่านเปาดู เป็นยังไงเป็นยังไง การไล่รำจากมณฑลเสฉวน
เฮ้ยอ่อนมากเลย
ถ้าเขาตลกกับสิงโตเลยอีกเวียดนามแน่เลย
อันนี้เป็นท่าประจำของเขา ยาวไป
หยุดหยุดหยุดถ้ามาท่านี้แล้วหยุดเลย ท่าไม่ดีแล้วท่าไม่ดีแล้ว เอามันไปประหาร
อย่าทำไมคะเนี่ย
ทำไมคะท่านเปาเพิ่งขึ้นแค่หูเองนะคะ
สาบานว่าจะเต้นต่อจริงๆเหรอ
เรากำลังเต้นสวยๆเนี่ยทำไมอยู่ดีมาสั่งพวกเราล่ะคะ
ประหาร
ประหาร
ทำไมมาสั่งประหารแล้วหยุดพวกเรา
ไม่ชอบท่าสุดท้าย ไอ้เต้นประกอบเพลงหูหมูหูหมีอะไรฉันไม่ชอบ
ทำไมล่ะคะท่านเปาคะ
ก็บอกว่าไม่ชอบไงทำไม
แต่เพลงนี้กำลังดังนะคะท่านเปาเพิ่งฉลองแสนวิวเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ
มันก็แค่นั้นเอง
แสนวิวทำมากี่เดือน
2 ปีแล้วค่ะ
แต่ก็ยังมีคนให้การต้อนรับแต่ก็อย่าไปร้องเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน
เดี๋ยวเราจะจัดแบบใหม่ๆให้ละกันอย่าประหารพวกเรานะคะท่านซาลาเปา
ท่านเปา
ท่านเปาเอาเพลงอื่นก็แล้วกันท่านอาจจะชอบเพลงนี้มากกว่า
เพลงอะไรล่ะ
เอาเพลงหนีรถติดไหม
มองไปทางซ้ายแล้วก็ติดมองไปทางขวาแล้วก็
หยุด อย่าไปร้องเขาเละเทะพร่ำเพรื่อ ร้องให้เป็นเวลามั่งเพลงดีๆแบบนี้อย่าไปร้องเลอะเทอะ อย่าเอามาทำเป็นเรื่องสนุกกัน
ไม่เอาอย่า
ไม่เอาไม่ร้องไม่ฟังไม่ฟัง
ไม่เอา
ถ้าจะฟังไปฟังใน YouTube
ช่องไหนอะ
ของนุ้ยเชิญยิ้มเขา
ไปฟังก็ได้หรือจะเมาผ่าโลก
อยากเมาให้มาเลียววายกินให้ตายอยากจะอะไรก็
เพลงนี้มีแล้วเมาให้หมาเลียววาย
มีแต่ไง
อยาก
เมาให้หมาเลียววาย
ให้เขาทลาย
อันนี้เมาให้หมาเลียววาย
เจ้าของเขางดเข้าพรรษาอยู่
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
เพลง
เพลงอะไรกัน
คอยเพียงที่เถียงนาค่ะ
ใครร้องคอยเพียงที่เถียงนา
นุ้ยเชิญยิ้มมาค่ะ
ไม่ใช่เพลงนี้รอน้องกลับนา
รอน้องกลับมาใช่ค่ะรอน้องกลับมาที่
รอน้องกลับมา
รอน้องกลับมาที่ดนตรีมันขึ้นด้วยปรี
ครุย นี่ถามจริงมึงเคยฟังเขาไหมเนี่ย
ไม่เคยฟังแต่เห็นเมียเขาโปรโมทเมื่อเช้าอ่ะ
วันทอดแต่ปลาอกแล้ว
ขอฟังนิดนึงไม่ได้เหรอ
อยากรู้ว่าร้องยังไง
ท่านเปา
ไอ้นี่ก็ ฮึดง้างอยู่ไอ้นี่ก็ไม่หยุดให้เขา มันต้องมีอะไรหนักกว่านี้แน่
เห็นเขามีอัลบั้มกันหมดแล้ว
แล้วเจ้าล่ะ
ท่านเปา
หวังเฉาว่าไง
มีเพลงอะไรที่เหลือยังไม่ได้อัดอีกไหมขอซื้อต่อสักเพลงหนึ่ง
เพลงแม่ครัวไง แม่ครัว
แม่ครัวร้องไงอะท่านแม่
ทำนองไทยเดิมไม่ต้องไปเสียค่าทำนอง
เอาเหรอ
ทำนองค้างคาวกินกล้วย
ร้องไง
ติงเด้เด้งเด้เด้งเด้เด้งติงเด้เด้งติงติงเมื่อเย็นและฉันเห็นแม่ครัวไม่คุณทูลหัวและแม่ครัวงานนี้ข้าวปลายกมามากมีแม่ครัวบ้านนี้ละหม้อใหญ่หม้อใหญ่ ก็หม้อหุงข้าวและเธอแม่ลูกเบลอไม่รู้ว่าเบอร์อะไร พวกลิเกนั่งมองละนาดก็จ้องไม่รู้ว่ามองทำไมหม้อข้าวบ้านเราก็มีแต่หม้อบ้านนี้ใหญ่ดีเนื้อไก่หม้อข้าวบ้านเราเก่าไปชอบหม้อใหญ่ๆใหม่ๆของแม่ครัวโอ้โหอู้หูอาหาวาดภาพหลับตาอาหาร
ขายเท่าไหร่
แล้วแต่จะทำบุญ ของปอปากควาย
เ
ก่งมากเลย
เพลงสนุกมากเลยอ้าวถ้างั้นพวกเราเปิด
เปิดสาร
เปิดสารแล้วฟังเพลงนี้ดีกว่า
เพลงอะไร
เป็นเพลงที่กำลังดังใน TikTok
TikTok
สำเนียงวัยรุ่น TikTok คนนี้ชื่อหยาดหยาดพิรุณเขาเอาเพลงมา cover เพลงของเลียดิ ลิเดียมา cover ใหม่ลองฟังดูนะท่าน
ตั้งแต่พวกมึงมาเนี่ยพวกกูขัดให้ไม่หยุดเลยเนี่ย
เราเตรียมมาอยู่แล้ว
ไหน
เดี๋ยวเราออกไปก่อน
ลองฟังเขาสิ
นะตู้เหยินๆฟังเมียนะจ๊ะ
เจ้าเมียจ๋า
จ้า
เพราะจังเลย
ยัง
โอ๊ย รีบร้องสินะ
เขียนชอบไหมเนี่ยชอบ
เนี่ยกลิ่นมหาหิงเต็มตัวหมด
ทาคุณไม่ลูก
เมื่อเช้าลูกปวดท้อง
ไม่รู้อ่ะ
เขามีแต่ทาท้องลูกเขาไม่ได้มาทาตัวเขา
ก็ติดมือมาหน่อยนึง มาหาหิง
ขัดไม่หยุดเลย
แพ้กูไม่ไหว
แล้วก็เอ๊ะทำไมกลับไปบ้านคอมันเจ็บ
ว่างแล้วช่วยโทรกลับ
อ่ะฟัง
แล้วไหม แล้วไหม แล้วไม่ว่างจริงๆหรือว่า หรือว่ามีคนอื่นถ้าต่อสายเธอฉันคืนก็เจอแต่
ฝากบริการฝากหมายเลขโทรกลับเดี๋ยวนั้นมันอยู่เดี๋ยวน้องซองปีสปินฮาปีดวงฟองจริง
ไอ้บาหาร รำคาญเหลือเกิน
นางรอง
ไอ้เหมือนจะเป็นลมอ่ะ
นี่บอกเลยให้กินข้าวก่อนเห็นไหม
จะกินข้าวแล้วแต่มันรู้สึกผะอืดผะอมจะอ้วกอ่ะ
หรือว่าแพ้แป้งสาลี
เอ๊ะนั่นลูกฉัน
เดี๋ยวนะจะมีอาการอีกแล้วเหรอเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนไลฟ์สดอีกไหมไลฟ์สด
ไม่ร้องไห้
สงสัยคุณนายรองท้องค่ะ
เฮ้ย
นั่นสิว
เป็นเรื่องแล้ว
นี่เจ้าท้องเหรอ แค่ทั่ว เราเนี่ย
ตบทำไมคะ
ทำไมไม่กินยาคุม รู้ก็รู้ว่ากูหนี้เยอะขนาดไหนไหนจะรถไหนจะบ้านไหนจะบัตรเครดิตแล้วก็จะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูก
นาย เอาในเรื่องเอาในเรื่องเมียท้องต้องดีใจมึงอย่าเล่นนอกเรื่องสิ
มีเรื่องอ่ะ
ชอบเล่นนอกเรื่องเหรอ
สับสนไปหมดแล้ว
ไม่อยากให้เด็กท้องเหรอ
ไม่อยากให้ท้องกันดิ
ดูแลไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ถึงว่าหลังๆหาเด็กดูแลตัวเองได้ด้วย
วุ่นวายสับไม่ทันแล้วโอ้โหตรงนู้นก็ยังคาบเกี่ยวอยู่ยังไม่ขาดตรงนี้ก็มาพัวพันเอาสักอย่างหนึ่งเอาให้มันลงตัว
ท่านคะในเรื่องเหรอคะ
ในเรื่องดิ ในเรื่องจริงอะในเรื่องจริงไม่ใช่ในเรื่องละครยังไงเนี่ย
พามาไม่ซ้ำใช่บางทีเอาใครอ่ะหวัดดีหวัดดีพี่ๆเขา
เอามาทัก
ขาวอวบกางเกงขาดขานี่ยาวนี่ขับปอร์เช่สีขาว
โอ้เราก็ไปเธอทุกเรื่องนะเรา เราก็เผือกไปทุกเรื่อง
มันพามาเราก็อยากรู้
สงสารน้อง
สงสารมัน ทีหลังเปลี่ยนหน้ามามั่ง
ได้ครับ
เมียท้องเราต้องดีใจตู้เหยิน
นี่ข้าจะมีคนสืบสกุล นี่ข้าจะมียาธาตุแล้ว
ทายาท
ข้าจะมีทายาท ใช้นามสกุลตู้เยินๆของข้า
ข้าแสดงความตกใจด้วยนะ
ดีใจ
ยังไงเดี๋ยวช่วย
แต่ทำไมคุณนายใหญ่ต้องอิจฉาตาร้อนขนาดนั้นล่ะคะ
ใคร ใครใครอิจฉาดูหน้าฮารือฮารือฮารือ
เฮ้ย
ฮารือฮารืออะไรอีกท่านตู้เหยินๆพาเมียของพวกท่านกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อนเถอะ
นะเท้างั้นข้าขอตัวลาก่อนแล้วกันนะท่านเท้า
โชคดีโชคดี
ลาก่อนท่านเจ้าต้องเช้ามาฮั่น
ดีมาก
ลานะจ๊ะวันนี้มาได้พรุ่งนี้มาไม่ได้นะจ๊ะพวกเราอะ
ทำไมล่ะ
ไม่ว่างจริง
ไป
ไม่ว่างก็ไม่ต้องมาเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยฉลองบ้าบออะไรกัน นี่ว่าแต่ว่าเถอะวันนี้ทำไมไม่มีคดีอะไรเลยไม่เห็นมีใครมาตีกลองร้องทุกข์นี่คือศาลไคฟงนะทำไมปล่อยให้เงียบแบบนี้
ท่านเปาข้าบอกแล้วไงว่าทุกท่านทุกคนที่อยู่ในที่นี้เขาอาจจะรู้ว่าเช้าๆเนี่ยเรามีการเฉลิมฉลองกัน เขาว่าสายๆเดี๋ยวพวกเขาก็คงจะมาร้องเรียนกันแหละครับท่านเปา
ก็ดีอย่าปล่อยให้ศาลไคฟงเงียบ
มาแล้วมาแล้ว
จันเจ้าหวังเฉามาฮั่น
ครับได้เท่า
ไปได้เวลาฉันเพลแล้ว
ไม่ใช่ครับท่านเปามีคนเข้ามาตีกองร้องทุกข์
แล้วมาตีจังหวะนี้ได้ยังไงบอกให้มันเปลี่ยนซิ
เฮ้ยไอ้คนข้างนอกตีเป็นจังหวะจังหวะหน่อย
ใครมีมากด
แลกมะนาว
ใครมีมากด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอาวะเอาเอ๋ย
ลูกเขยกองยา
ตาลา อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมีมากด
กูไม่มี อะไรไม่มีจังหวะนี้ได้ไหมเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่า
เฮ้ย
ตีกลองร้องทุกข์ไม่ได้มาตีกลองแห่ขันหมาก ไม่ต้องตีแล้ว ประหาร ประหาร อาฮันออกไปดูสิ
ครับท่านเปา
เห็นเป็นเรื่องสนุกกันไปได้
มาแล้ว
อ้าว
แย่แล้วครับท่านเปา
เกิดอะไรขึ้น
ข้ามีเรื่องจะรายงาน
หวังเฉาว่ามา
ก็มีคนมาตีกองร้องทุกข์
ใช่
และในขณะนี้ มันอยู่นี่ครับท่านเปา
ก็ใช่อะสิมันก็เดินสวนกับเจ้าอ่ะ
จะบอกว่ามันมานี่แล้ว
แล้วเมื่อกี้ออกไปทำไม
ก็ออกไปดูมันเดินสวนกัน หรือก็ไม่ใช่
สายตาไม่ดี
วิ่งเป็นเด็กรับรถร้านอุดมซีฟู้ดเลยมึงเนี่ย
ท่านเปา นางแก๊กควยกับเจ้าจับชายมาตีกองร้องทุกข์ครับท่านเปา
จับชายเก๊กฮวยเจ้ามีเรื่องอันใดหรือ
คาราเต้ห้องเปา
คารวะ
คารวะท่านเปา
แสดงว่า
เจ้ามีเรื่องอะไร
ท่านเปาคะคือข้าจะมาขายตัว
เฮ้ยขายตัว เฮ้ย
เอาไปประหาร
ถามก่อนขายเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่เฮ้ย ท่านเจ้าทำไมทำแบบนี้ ที่นี่ไม่ใช่อาบอบนวด
ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย
หวังเถา
ครับท่านเปา
เอาไอ้หมาหั่นไปโบย500 ที ปากดีนะ
อย่าเลยท่านเปาเฮ้ย ข้าน้อยสมควรอยู่
ตาย อย่าเพิ่งตายเลยอยู่ส่งแชร์ก่อนยังไม่ได้เคลียร์
น้ำส้มกำลังขายดีจะรีบตายไปไหน ยังไง จับชายแก้หวยมีเรื่องอะไร เจ้าเป็นอะไรเนี่ย
โอ้พ่อก็บอกเขาไปสิ
คือข้าเป็นเบาหวาน ความดัน ไต ปอดทะลุ เส้นเลือดฝอยใกล้จะแตกเส้นโลหิตตันบอลลูนหัวใจไป8 เส้นแล้ว
อะไรอ่ะ
ถามจริงๆ เขามาฉากเดียวเองเหรอ
มีงานปะเนี่ย
ใต้เท้า
ยังไง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วบอกหน่อยสิใครฆ่าน้อง ตามข่าวเนี่ยกูจะปวดหัว
มันหยิกลิ้น
โอ้ย
จริงเหรอกินแล้วมันหยิกลิ้นเหรอ
ลองดูลองดู
โอ๊ย ทำอะไร
จะให้มันหยิกอะไรวะ
จะแอบขโมยกลับบ้าน
กะมันให้หยิกใช่ไหมเนี่ย นี่แหม